สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พี่โอยืนอยู่ที่วัดบัวขวัญค่ะ มาทำคลิปที่ถ้ำ วัดบัวขวัญนี้ ทีนี้ก็มาขอยืมใช้สถานที่ตรงนี้ เผอิญว่า วันนี้พี่โอรู้สึกเครียด มีความทุกข์ พี่โอเลย คิดว่าจะขอใช้คลิปนี้ค่ะ มาอธิบายอะไรบางอย่างหรือระบายความรู้สึกบางอย่างที่มันเกิดกับ เกิดกับตัวพี่อ่ะ ทีนี้พี่ก็ต้องหาต้องคุยกับพระอาจารย์เพื่อที่จะแบ่งเบาไอ้ความคิดที่พี่ทุกข์ตรงนี้เพราะพี่คิดว่าไอ้ความทุกข์ของพี่ตรงนี้ทุกคนก็ต้องมีความทุกข์เหมือนพี่เหมือนกันแต่พี่จะเอาความทุกข์ของพี่ตรงนี้มาพูด ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าความทุกข์ของพี่โอเนี่ยมันคืออะไรนะคะ สวัสดีค่ะพระอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> วันนี้พระอาจารย์ยิ้มนิดนึง <laughs> ขนาดยิ้มนะเนี่ย
พยายามพยายาม พยายามอยู่
ขนาดยิ้มนะเนี่ย พระอาจารย์พี่โออะ เจอโดนปะทะมาเลยแหละ อย่างแรงค่ะ
ว่า ยังไงเอ่ย
พี่โอโดน เบื้องบนค่ะอะไรก็ไม่รู้แต่เป็น
อืม
คงจะเป็นมีเหตุปัจจัย จะโดนบันดาลหรือไม่พี่โอไม่รู้แต่สิ่งที่ปะทะมานั่นหมายความว่า มีการมามองมุมมองว่า มองภายนอกรูปลักษณ์ภายนอกว่าพี่โอเนี่ยมีความคิดเนี่ยเหมือนเด็กๆ
อ๋อผมว่าไม่ใช่เบื้องบนหรอกมั้งครับ เบื้องล่างหรือเปล่า
ไม่พระอาจารย์ การมียศกับฆราวาสมันก็อย่างนี้หรือเปล่า
อื
เออพี่โอเปรียบเทียบไง
ม เอาแสดงแสดงว่า พี่โอไปมีปัญหากับเอ่อ
ระดับบน
ระดับบนนี่นี่นี่ ไม่ใช่ฆราวาสด้วยใช่ไหมฮะแสดงว่าเป็นเป็นเป็น
ไม่ ไม่รู้ ไม่บอก
อ้าว อ้าว
ไม่บอกแต่ทีนี้พี่โอกำลังจะคุยเรื่องว่า มุมมองของระดับบนเนี่ยค่ะ ทำไมไม่มองย้อนมองหมายถึงว่า ใช้ วิจารณญาณหรือใช้ความคิดนะคะว่ามองมาว่าเอ๊ะพี่โอเนี่ยพิจารณาในตัวของคนคนนี้ว่าคนคนนี้เขา มีจริตหรือมีนิสัยอย่างไรโดยที่ไม่ไม่ตีค่าไปก่อนพระอาจารย์พี่โอหมายถึงอย่างนี้ไงคือคนเรามองคนเนี่ย
อืม อืม
หมายถึงว่าอย่าเพิ่งไปตีค่าในรูปลักษณ์
อืม
อย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์นึกออกไหมถ้าการตีค่าปุ๊บเนี่ยเท่ากับคุณใช้อัตราในการตีค่าถูกไหม
อืม อืม อื โอ้ยแต่ผมก็เจอเจอประจำนะพี่โอนะ เชื่อไหมผมเจอจนชินแล้วอะเรื่องพวกเนี้ย
ก็ <laughs> ก็พี่โอก็รู้ไงทุกคนก็เจอกันหมดแหละแต่ตอนเนี้ยปกติพี่โอจะไม่ค่อยเจอไงมีแต่ความสุขไงแต่รอบเนี้ยมันเจอเขาแล้วไง
เออ เออ ใช่ อืม
มันไม่ใช่พี่เป็นคน มันไม่ใช่รูปลักษณ์ที่ที่ที่ระดับบนเขามองพี่นะ
อืม
ตอนนี้พี่โอบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ค่ะประกาศ แต่ทีนี้พี่โอโดนมองไปแล้วว่า เป็น
มลพิษ
<laughs>
ก็ก็เมื่อกี้บอกว่าอากาศบริสุทธิ์
หมายถึงว่าจริงๆแล้วความคิดของพี่โอนะบริสุทธิ์พี่โอ โดนควันพิษอะมันหลงเข้ามา
อ๋อ
ทำให้พี่โออะทุกข์ค่ะ
อ๋อ
พี่โอรู้สึกไม่ไม่ไม่
ระวังระวังระวังเป็นวัณโรคนะพวกพวกโรคปอดยังไง พี เอ็ม สองจุดห้าอะไรพวกเนี้ย ก็ต้องระวังหน่อยครับ
อื
ต้องดูแลสุขภาพหน่อย
ม ใช่ทีนี้พระอาจารย์ลองอธิบายเรื่องของของการใช้อัตตาในการมองคนให้พี่โอฟังหน่อยดีว่าทำไมเขามองพี่โอได้ยังไงว่าพี่โอเนี่ยมีความคิดแค่ เล็กๆอะแบบพี่โอจะใช้คำพูดหยาบๆพี่โอใช้ไม่เป็นไง
อืม
มองดูพี่โอมีความคิดเป็นเด็กๆหรือพี่โอทำงานระดับเสื้อผ้ามาห้องเสื้อไม่ใช่เล็กๆนะ
อืม
พี่โอทำงานระดับประเทศมานะ
ผมว่าผมว่าคนที่มองตรงนั้นอ่ะเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายหรอกครับพี่เขามีเจตนาดีสำหรับพี่มากกว่าผมมองในมุมนี้นะฮะ ซึ่งเขาอาจจะ มีความเข้าใจว่า ด้วยความด้วยความปรารถนาดีของเขามากกว่าครับเขาเลยมองว่าเขาเลยอยากจะเอ่อเตือนสติพี่โอ แต่เขาแค่เขาแค่รู้สึกว่าเขา ตีค่าคนคนหนึ่งง่ายเกินไปเท่านั้นเองอย่างเช่นพี่โออย่างเงี้ย
มองรูปลักษณ์แล้วตีเลย
อ่า ใช่เขาเขาอาจจะมองพี่โอว่า คือ ยังยัง
พี่โอยกตัวอย่างให้ก็ได้อย่างเช่นว่าพี่โอทำคลิปกับพระอาจารย์เนี่ยค่ะ
อ๋อครับผม
เอ่อคนคนเขาก็จะมองว่าพี่โอเนี่ยเอ่อมีคำถามเอ่ยมีความคิดเอ่ยมีอะไรเหมือน เหมือนพูดง่ายเหมือนติงตองอ่ะเหมือนเด็กๆมาถามพระอาจารย์อย่างเงี้ยแต่ความจริงอ่ะเขาไม่รู้หรอกว่า
อืม
background จริงๆสมองข้างหลังพี่โออ่ะอีตาที่สามพี่โอเนี่ยที่ทุกคนมีอยู่เนี่ย
อืม อ่าอุ้ย อ๋อ
เข้าใจไหมพระอาจารย์
มีตาที่สามด้วย
มันมีข้างหลังอยู่มันมี black อยู่ในการถาม
อ๋อ ครับ
ทีนี้พี่โอถามพระอาจารย์หน่อยถ้า พี่โอไม่ถามคำถามเด็กๆปหนึ่งปสองปสาม
อ่า
แล้วพี่โอจะเอาอะไรมาถามพระอาจารย์แล้วทุกทุกของแต่ละคนน่ะ
อ๋อ อืมอ๋ออ๋อคือความหมายของพี่โอก็คือว่าพี่โอตั้งคำถามเนี่ยแทนเด็กน้อยอ่า
แล้ว เป็นตัวแทนเป็นตัวแทนของ
แทนแทนเด็กๆทั้งหลาย
แทนเออแทน
ที่กำลังทุกข์อยู่
ใช่ใช่แทนคนที่ทุกข์อยู่ค่ะซึ่งซึ่งความทุกข์เนี้ยทุกคนประสบเจอเหมือนกันหมด
อ่า อ่า
อ่าแต่เนี้ยพี่โอจะถามแทนเท่านั้นเองพี่โอก็ต้องเล่นบทบาทตรงนี้ถูกไหมื
อืม อ ม
แต่หลังจากที่เล่นบทบาทในคลิปเสร็จแล้วเนี่ย คุณรู้ไหมว่าพี่โอคิดอะไรอยู่
อืมครับ
คุณรู้สภาวะพี่โอไหม
อืม
คุณรู้ความประพฤติพี่โอไหม
อืมน่าจะไม่
ครอบครัวพี่โอมีอะไรมีใครมีสามีมีลูกมีใครมีอะไรคุณรู้หรือยัง
อืมน่าจะไม่
เอออย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีค่าพี่โอผิดตรงนั้น
อืม
อ่าอย่าอย่ามองกิริยาอาการพี่โอแล้วตีค่า
อืม อืม
แต่นี้พี่โอพูดโดยรวมไงเช่นว่าอาจจะไม่มองพี่โอก็ได้
อืม
หรือ อย่างเช่นถ้าพี่โอจะจะไปทำอะไรกับใครพี่โอจะไม่ตีค่าคนนะ หมายถึงว่าเดินมาปุ๊บเนี่ยพี่โอจะมองเลยว่าเนี่ยคือน้องพี่
อือฮึ
คนนี้คือแม่ แต่ไม่ใช่แม่ที่แท้จริงก็ตามแต่เดินมาแล้วเหมือนแม่ คนนี้เดินมาเหมือนน้อง
อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะนั่นคือการเอาใจเขามาใส่ใจเรา
อืม
แล้วเราเอาทุกคนที่ปะทะเนี่ยมาเป็นครอบครัวเราให้หมด มันจะไม่เกิดเรื่องค่ะพระอาจารย์
อืม อืม
ทีนี้เราเราเรียนธรรมะกันมาพระอาจารย์ณวันนี้เวลานี้พี่โอขอพูดหน่อยคำว่าอัตตาตัวตนทุกคนมีหมด แม้กระทั่งคุณแค่ขยับนิดนึงคุณก็มีอัตตาแล้วถูกไหม
ถูกต้องครับ ใช่
อ่าทีนี้วันนี้พี่โอจะพูดจริงนะพี่โอไม่พูดเด็กแล้วนะ เออ
อืมดีจัง
โมโหแล้ว
อืมอุ้ยเท้าเอวด้วยผมถอยก่อน
อยู่ว่า
<laughs> กลัว กลัวโดน
ฉันฉันไม่ใช่เด็กนะฉันรู้เรื่อง
อ่า
อ่าแต่ทีนี้พี่โอไม่ได้พี่โอก็ต้องขอโทษนะคะถ้าเกิดใครที่ฟังแล้วคิดว่าพี่โอไปพาดพิงถึงอะไรถึงอะพี่โอขอขอโทษและขอขมาก่อนค่ะ
อืม อืม
แต่ทีนี้คือจะเป็นการทำคลิปเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเหมือนกับเราเล่นเกมเล่นอะไรไปอย่างนั้นแหละค่ะแล้วเดี๋ยวพอจบคลิปก็คือไม่มีอะไรแล้วก็ก็นิ่งๆไปอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์ตัวตนเนี่ยพระอาจารย์ลองอธิบายคำว่าอัตตาตัวตนหน่อยค่ะ
อืม
ว่าจริงๆแล้วทุกคนที่มีอยู่มีมีทุกคนเนี่ยมันคือยังไง
คือคำว่าอัตตาอัตตาเนี่ยมันมีด้วยกันอยู่ทุกคนอยู่แล้วครับแต่ทีเนี้ยคือ เอ่อสภาวะธรรมของการ จะเข้าไปเห็นอัตตาตัวตนตัวเนี้ย สภาวะธรรมเขาเข้าไปเห็นหรือยังคนส่วนมากเนี่ย เขาจะไม่เห็นตรงนี้ไงฮะไม่เห็นสภาวะตรงนี้ ว่าอันนี้คืออัตตาเรานะอันนี้คือความยึดมั่นถือมั่นของเรานะ อย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ก็แสดงออกมาอย่างเต็มที่ ใช่ไหมฮะผมเองผมก็แสดงบ่อย
แต่ณขณะที่แสดงเราสามารถที่จะอยู่เป็นเหมือนเหรียญสองด้านได้นะพระอาจารย์หมายความว่า
ๆใช่ใช่ใช่คือคือ
ระหว่างแสดงแต่เบื้องหลังเนี่ยเราต้องรู้จักนิ่งอ่ะ
อืมใช่ในกรณีพี่โออย่างเงี้ย ผมมายกตัวอย่างผมแล้วกันเพราะว่าผมเนี่ยเป็นผู้
ตอนตอนนี้ยกพี่พี่โอพี่โอเป็นเป็นผู้ถูกกล่าวหาพี่โอขอพูดถึงพี่เลย
อ่า อ่า ในกรณีของพี่โอเนี่ยคือคือพี่โอเข้าใจสภาวะธรรมต่างๆได้ได้ได้ครบทุกทุกมุมมองแล้วเงี้ยก็จริงแต่พี่โอก็เข้าใจด้วยว่าการมีอัตตาเนี่ยการการเอาอัตตามาใช้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์
ใช่ค่ะ
ที่จะต้อง หายใจและดำรงชีพอยู่ยังไงมันต้องสร้างอัตตาขึ้นมาขึ้นมาใช้กับสมมุติ
ใช่ค่ะ
ของความเป็นจริงอ่ะของของทางโลกอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ลึกๆเนี่ยเขาก็รู้ ว่าอันนี้คืออัตตาอันนี้ ต้องละอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้บุคคลทั่วไปเนี่ยเขาใช้แบบเต็มที่เต็ม limit เลย โดยที่เขาไม่เห็นเลยว่า
ไม่เบรก
อ่าไม่ต้องเบรกไม่ต้องอะไรเลยเพราะว่าเขาเขาแสดงออกมา โดยธรรมชาติของเขาอะ แต่เขายังไม่ยังไม่เข้าใจธรรมยังไม่ได้มาศึกษาธรรมยังไม่ได้มาเรียนรู้สภาวะธรรมต่างๆเงี้ยจะโกรธก็โกรธออกไปเลยเต็มที่จะด่าก็ด่าไปเลยเต็มที่โมโหก็ใส่ไปเลยเต็มที่อย่างเงี้ยไม่มีการยั้งไม่มีการใช้ปัญญาพิจารณาต่อ ใช่ไหมฮะ
อืม
เนี่ยมันก็จะต่างกันตรงนี้นิดนึง แต่ที่พี่โอใช้ออกมาแสดงออกมาเนี่ย มันเป็นธรรมชาติครับ เพราะเรายังหายใจอยู่เรายังเป็นมนุษย์อยู่ นะ เราก็ต้องใช้สมมุติเพื่อแสดงออกมาแสดงแสดงความ ถูกต้อง แสดงถึง อ่า
สังคมโลกที่เขาใช้กัน
ใช่อธิบายเรื่องราวต่างๆ
ค่ะ แต่แต่จริงๆแล้วอ่ะคือไอ้เรื่องที่พี่โอไปโดนปะทะมาเนี่ยพี่โอก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกนะเพียงแต่ว่าณเวลานี้มาทำคลิปอ่ะพี่โอก็ขอออกอรรถรสนิดนึงแต่อยากจะคุยถึงเรื่องของการมีอัตตาตัวตนในวันนี้ในคลิปนี้
อืม
นะคะพระอาจารย์
บางทีบางบางทีคนที่เขามองพี่โอน่ะ คือเขาอาจจะลืมคิดไปก็ได้หรือเขาอาจจะไม่รู้เบื้องลึกของพี่โอ เขาก็เลยใช้สมมุติตรงนั้นอ่ะใช้อัตตาของเขาอ่ะ
ภาพลักษณ์ที่เห็นครั้งแรก
อ่า
แล้วตีค่า
ตีค่าโดยทันที
เสร็จสิพี่โอเสร็จสิ
อ่าเราก็ต้องโชว์เหนือให้เขาเห็น ว่าเฮ้ยคุณอย่ามาอย่ามาด้อยค่าฉันอย่างนี้มันก็คงไม่ถูกไม่ควรหรือเปล่า ใช่ไหม
โอ้มันไม่ได้ปะทะโดยตรงนี่
อ่า
มันปะทะโดยตรงอะก็ก็มาคุยกันหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าปะทะโดยตรงอะพี่โอก็อาจจะต้องเลี้ยงข้าวละค่ะ
อืมอืม อืม
โต๊ะใหญ่
อ่า ต้องนิมนต์พระมาสวดด้วยหรือเปล่า
เนอะ
แบบให้เป็นพิธีการไปเลยเลี้ยงพระอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า
พระอาจารย์อธิบายอีกนิดนึงเรื่องของอัตตาตัวตนเนี่ยจริงๆมันเกิดขึ้นได้ยังไงพระอาจารย์ว่ามันเกิดขึ้นไงมันมันมันยังไงมันถึงเกิดคำว่าอัตตาตัวตนขึ้นมา
ก็เพราะว่าเราเนี่ยไปยึดไงเพราะเรามีความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาอย่างเงี้ยว่าฉันถูก ไอ้นั่นผิด ไอ้นี่ไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ยนะเอาทิฏฐิของตัวเองเนี่ยเป็นที่ตั้ง นะมันก็เลยเกิดความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อ ยศถาบรรดาศักดิ์ด้วยอะไรอย่างหนึ่ง อย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งเหมือนกับว่าสร้างอีโก้เขาอะ
อ๋อพี่โอพอจะนึกออกแล้วบางครั้งการมีไอ้ยศถาบรรดาศักดิ์ซึ่งมันมีความสุขมากเนี่ย มันอาจจะกบ กบอะไรกบความคิดบางสิ่งบางอย่าง
กบปัญญา พูดไปตรงๆเลยกบปัญญา
อ๋อ เรามีความสุขมากไปเหมือนอย่างที่พี่โอมีความสุขจนไม่รู้ว่าใครทุกข์ใครอะไรอย่างนั้นใช่ไหมพระอาจารย์อ๋อ
ใช่ ใช่
อ๋อมันเลยกบปัญญาไปทีนี้
กบปัญญาแล้วก็คอยจะดูถูกดูแคลนคนอื่นว่าคนอื่นเนี่ย งงเงาเต่าตุ่นไปหมด
อืม
อ่าบางทีเนี่ยบางทีผมว่าผมว่าฆราวาสบางคนเนี่ยปัญญาเหนือผมเนี่ยปัญญาเหนือกว่าผมเนี่ย
อ๋อมีเยอะพระอาจารย์โห
ใช่ไหม ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ฟันธงหรือว่าไม่ได้พูดว่าผมเนี่ยเออเป็นผู้มีปัญญาหรืออะไรเนี่ยผมผมแค่ แสดงธรรมได้เล็กๆน้อยๆแค่นี้แหละครับ
ใช่ใช่เราเป็นการคุยกันค่ะพระอาจารย์
ใช่ แต่ผมก็ไม่อวดตัวหรอก
จริง
ว่าผมจะรู้มากรู้น้อยขนาดไหนเพราะคนที่รู้เหนือกว่าเราเนี่ยมันมีอยู่
แต่จริงๆแล้วการที่พี่โอขอบอกเลยนะว่าการที่มาคุยเอ่อธรรมะกับพระอาจารย์เนี่ยหมายความว่า พระอาจารย์มีแนวความคิดของด้านทุกข์อ่ะที่ว่าประโยคสุดท้ายของท่านเนี่ยคือคำว่า สิ้นยึดประโยคนี้ประโยคเดียวที่ทำให้พี่โอรู้สึกว่าเฮ้ยมันมาแนวเดียวกับเราเนี่ยอย่างนี้ในภาษาธรรมะหรืออะไรก็ตามเขาเรียกว่าจริตมันตรงกันแค่เพียงแต่ว่าจริตตรงกันแล้วระหว่างคุยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเรารู้สึกว่าอ๋อเราจะมาคุยกันทำไมแค่สองคนมันไม่มีประโยชน์ พี่โอเลยมีความรู้สึกว่าเราต้องทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้ คนที่เพื่อนเราหรือใครก็ตามที่ ที่อยู่ใกล้ชิดเราอ่ะหรือใครก็ตามอ่ะในบนโลกเนี้ยมาได้ยินได้ฟังอย่างที่พี่โอได้ยินด้วยอย่างเงี้ยค่ะพี่โอถึงคิดว่าจะทำคลิปอันนี้ขึ้นมา อย่างเงี้ยค่ะทีนี้คือพระอาจารย์ก็ไม่ได้หมายความว่าพระอาจารย์จะมาแสดงอะไรว่าพระอาจารย์มีความรู้ความสามารถมากอะไรอย่างนั้นนะคะไม่ใช่เลยทีเนี้ยที่พระอาจารย์มายืนณณในคลิปพี่โอเนี่ยจริงๆมันเป็นคลิปพี่โอนะคะ คือพี่โอเนี่ยตั้งใจจะทำให้คนที่ พี่โอพี่โอรักแต่จริงๆจะว่าไปพี่โอก็รักคนทั้งโลกนั่นแหละ อืม ให้คนที่พี่โอรักคือคนบนโลกนี้ได้ยินอย่างที่พี่โอได้ยิน ทุกๆคำพูดทุกๆการสนทนากัน ทีนี้ถ้าเรามาสนทนากันแค่สองคน พี่โอพี่โอรู้ทำอยู่แค่คนเดียวหรือรู้สภาวะแค่คนเดียวไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นการคุยเนี่ยคุยให้ฟังกันเลยหลายๆคนจะดีกว่า พระอาจารย์มีข้อคิดเห็นอย่างไร
ดีครับผมเป็นเรื่องที่ดีครับ คือเรา เราทำคลิปกันขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆแค่ทำเป็นธรรมทาน
มิ ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้เป็นธรรมทาน
ให้เป็นธรรมทานจริงๆพี่โอพี่โอตั้งใจให้
ใช่ แต่แต่กับบางคนเนี้ย เขามอง เขามองเห็นความเสียหายที่ผมกับพี่โอทำอย่างเงี้ย ผมก็ว่าเขาใช้อัตรามากเกินไปครับ อัตราในการเพ่งโทษเราอย่างเงี้ย ว่ามันไม่ถูกไม่ควรมันอย่างนั้นอย่างนี้บางคนก็ติงว่า เป็นพระทำไมเอ่อใช้คำพูดว่าผมหรือว่าไอ้อย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมไม่ใช้แทนว่าอาตมา และอาตมากับผมเนี่ย มันใช่ภาษาสมมุติหรือเปล่า
ใช่ค่ะภาษาสมมุติ
เออมันก็แค่ภาษาสมมุติ
แต่ก่อนจะผ่านคำว่าผมมาได้อะพี่โอก็ต้องสกรีนก่อนคลิปออกนะเพราะว่าพี่โอเนี่ยไปฟัง YouTube ฟังพระอาจารย์ระดับเยอะๆที่สูงๆเนี่ยมาเยอะท่านก็ใช้คำว่าผมเหมือนกันอันนี้พี่โอขอเถียง
ครูบาอาจารย์บางท่านเนี่ย ท่านทำออกออกออกคลิปออกอะไรบรรยายธรรมะอย่างเงี้ยนะครับท่านใช้คำว่ากูด้วย
ใช่ใช่ใช่มีโอ้มีคำว่ากูเห็นเยอะค่ะเห็นเยอะ
อ่า ใช่ไหมฮะ ก็เขาเข้าใจว่าภาษาสมมุติเท่านั้นเอง
จริงค่ะ
อยู่ที่ว่าคนฟังเนี่ย จะมีอคติมากน้อยขนาดไหน ใช่ไหมฮะ ยิ่งคุณอยู่ในตำแหน่งสูงๆเงี้ยแล้วคุณมีอคติกับเรื่องขี้หมาแค่เนี้ย มันสื่อให้เห็นถึงถึงเชาวปัญญาของท่านนะครับ
แต่จริงๆนะคลิปพี่โอก็คลิปเล็กๆเองนะคลิปที่มีความปรารถนาดีนะคือมันไม่น่าที่จะมาโดน complain หรืออะไรอย่างเงี้ยนะพระอาจารย์ว่าไหม
ใช่
คือคือคืออันเนี้ยมันเป็นคลิปพี่โอพี่โอเลยรู้สึกว่าเออจะบอกว่าเรา เกี่ยวกับอัตตาตัวตนไหมมันก็รู้สึกนิดนึงอ่ะรู้สึกเสียใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะเราตั้งใจมีความปรารถนาเอ๊ะทำไมมันต้องเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นกับพี่ด้วยอย่างเงี้ย พระอาจารย์
พี่โอไม่ไม่พี่โอขึ้นคนเดียวผมยิ่งพูดผมก็ยิ่งขึ้นมั่งแล้วเนี่ย ชักเริ่มเสียงแข็งแล้ว
ไม่พระอาจารย์ไม่เป็นไรก็นี่มันโดนพี่โอโดนอยู่คนเดียวไม่เป็นไร
อืม เอาสรุปเลยดีกว่าเดี๋ยวมืดชิบ
ก็ จะทำไงได้เราก็ต้องทำใจใช่ไหมพระอาจารย์
อืม
โดนมาก็ เบรกซะเบรกเบรกอารมณ์ซะ
เบรกอ่าเบรกอารมณ์เราดีกว่าอ่า
อ่าเบรกตัวเองแล้วปิดประตู
เบรกอารมณ์ดีกว่า
อ่าปิดประตูแล้วก็
แต่ถ้าเบรกไม่ได้ก็ชนมันเลย จะเอามือซ้ายหรือมือขวาชนก็ว่ากันไป ใช่ไหมฮะ
เออ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องดู limit ของท่านด้วยผมก็ดู limit ของผมอยู่ นะครับ ผมก็ไม่ใช่พระที่มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรมากมาย
อืม อย่างนี้
ส่วนพี่โอส่วนพี่โอก็เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่มีปัญญา มากกว่าหลายหลายคน มากกว่าหลายๆคนใช่ไหมฮะ
ก็ มันก็คือแค่ว่าพี่โอมีความปรารถนาดีไม่ไม่อยากให้แบบคนที่มีทุกข์เหมือนพี่โอที่เคยประสบมาแล้วพี่โออยาก อยากจะช่วยอ่ะแก้ทุกข์แค่นี้เองแค่คลิปเล็กๆเองอ่ะอยากให้ ให้ให้ระดับบนอ่ะเมตตาพี่โอหน่อยค่ะ อย่างนี้ ก็พี่โอขอถือโอกาสในคลิปนี้ขอความเมตตานะคะ ขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
ครับผม